สวัสดีครับ สวัสดีเฮามันไทบ้านครับผม วันนี้ก็มีเมนูเด็ดอีกแล้วครับผม นี่ จะเป็นเมนู ต้มเปรตปลาไหลครับผมครับไปใส่ตุ่มมากับอุ้ย แต่ว่าเฮาสิแบ่งต้มครึ่งหนึ่งครับ อีกครึ่งหนึ่งเสียไว้เฮ็ดเมนู แกงอ่อมครับ อ่อมปลาไหลหรือว่าขั่วปลาไหลครับผม แต่ว่าเฮาสิแบ่งต้มจักครึ่งหนึ่งก่อนครับจะมีวิธีนะครับผมมีสูตร เฮ็ดจั่งใดให้ปลาไหลบ่ดิ้นเวลาเฮาเอาลงหม้อนะครับผม แต่ว่า บ่แม่น บ่ได้เป็นวิธีการที่ทรมานสัตว์แต่อย่างใดนะครับ เป็นวิธีการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับผม ล้างปลาไหลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะ วิธีการที่เฮาสิเฮ็ดให้ปลาไหลเซาคาวครับเป็นสูตรไผสูตรมันครับผม ก่อนที่สิเอาไปต้มเปรตครับผมสิใส่ถังแล้วก็ เอาผักสองซาวลงไปครับ แก้คาว มันสิเอาล้างน้ำเมือกล้างอย่างในปลาไหลออกครับเอาใส่มีใส่ บ่ได้เป็นการทรมานสัตว์นะครับผมเป็นการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับผมครับ โอเคปิดไว้จักหน่อยครับผม ต้มครับผม สิเป็นต้มซั่วครับ พอต้มเปื่อยได้ที่นะเฮาสิมาซั่วที่หลังครับซั่วใส่ผักแพรวนี่ครับ แต่ภาษากลางจักเขาฮ้องผักหยัง <laughs> แต่บ้านผมฮ้องผักแพรวครับผมหอมๆหินๆหน่อย ใส่ซั่วไก่ซั่วหยังแซ่บแต่มื้อนี้เฮาสิ ต้มเปรตปลาไหลแบบต้มซั่วครับผมรอชมครับต้นหอม ก็มีใบมะกรูดครับตะไคร้ครับผมในน้ำนี่แล้วก็ข่าอ่อนครับ ต้มไปเปื่อยก่อนจะเอามาซั่วไปครับตั้งไฟนี่ เตาถ่านแบบนี้นะคักครับผมนี่ มันสิอุ่นมันสิอังไปเรื่อยๆครับผม ความร้อนแบบคงที่ได้การมากเลย อันดับแรกบ่ต้องใส่อย่างไรครับ เกลืออย่างเดียวครับ เกลือลงไปโลดยุบหนึ่ง นี่ครับ ใส่แต่เกลือลงไปครับผม อย่างอื่นอย่าพึ่งครับผมเดี๋ยวจะเฮาจะมาปรุงเอาตอนในเฮาสิซั่ว ปิดฝารอน้ำเดือดครับ นี่ครับ สูตรผมสิ จี่กระเทียมหอมๆครับผมก็ใส่ลงไปในน้ำต้มนะครับผมแล้วก็มีใบผงชูรสมาเสริมครับหรือว่าใบชะยา นี่ครับ สมุนไพรครับผมพริกแห้งเติมลงไปน้ำครับผม น้ำเดือดแล้วบาดนี้ เดี๋ยวนี้ใส่ได้ครับบาดทีนี้ปลาไหลเฮากัน สงบแน่นิ่งแล้วบาดทีนี้ เดี๋ยวรอน้องมีมาจับใส่ครับผม เอาลงไปเลยปล่อยเลย โอเคครับผมสิบดิ้นไปได้ครับ เพราะว่า ผ่านกรรมวิธีการ น็อกเรียบร้อยแล้วครับผม ครับ ครับ มันมีใส่อันนั้นลงไปปุ๊บมันสินิ่งเลยปลามันสิบ่นั่นปานใดครับ ตัวที่สามลงมาป่านี้ อยู่บ่ <laughs> ยังแล่นอยู่บ่ เอาใส่ลงไปเลย โอเคครับผม
มีท่านผู้ชมเลย
ครับมื้อนี้อยู่ครัวอุ้ยซอบครับผมครัวโบราณโบราณ
มีท่านผู้ชมเลย
โอ้มื้อนี้มีท่านผู้ชมพร้อม
ครับ
โอ้ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเปื่อยแล้วครับปลาไหลเฮาสิเอาแบบ เนื้อเปื่อยๆจักหน่อยโอ้โห เนื้อแตกยุ่ยเลยครับผมน้ำซุปแบบ เขียวคักเลย หอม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 กลิ่นสมุนไพรครับผม
อาบน้ำซะก่อน
กินได้ทั้งโตครับผมบอกเลยบดได้บดครับแต่สำหรับผมนี่บ่บดน้ำไผ่แล้วครับผม โอ <laughs> เคครับผม เบิ่ง เน้นๆครับผม สุดยอด มาครับผมบัดนี้ เปื่อยแล้วสิตักขึ้นซั่วก่อนครับผมป๊อดโถ
โอ้ เรื่องอาราม
ได้การได้การพุ่นนะ
เปื่อยเปื่อยคักปานยัง
เปื่อยคักเนาะนี่เอากระเทียมน้ำอุ้ยนี่กระเทียมเผาๆแล้วเฮาเอาลงหม้อนี่ เทียมน้ำ เฮ้ย ละ ตอนใดแซ่บตักขึ้นมาบาดนี้ซั่วบาดทีนี้
ตัวหนึ่ง เอาไว้เสือหวยตัวหนึ่ง
จงไว้ให้มีตัวหนึ่งมีไปธุระในเมืองครับผม ละจะได้กินแซ่บๆน้ำกันครับผม โอ้ยหอมหอมเปื่อยคักเนาะอุ้ยเนาะ นี่ละ โอ้ย คักคักสองตัวนี่ก็เลือกกินครับผม
โอ้
กินได้ทั้งใส่ครับเพราะว่าเหยื่อเฮาใส่แยกครับเฮาบ่ได้ใส่น้ำตุ้มเลยครับผม
ไม่เห็นเนี่ย
มันมีอันแยกเหยื่ออยู่เนาะอุ้ยเนาะ ฮะมานี่มาพี่มานี่
เอาลูกโดดตัวนี้ก่อน
โอ้
โอ้ตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวเอาปงก่อนอุ้ยเดี๋ยวเฮาสิเอาหม้อมาเทน้ำใส่ก่อนนี่ฮะ
ผักเพล
เอาหม้อมาเทน้ำใส่ก็ได้อุ้ยบัดนี้
มีผักเพล
ต้องให้อุ้ยเป็นไอ้กุ๊กผู้ช่วยครับมื้อนี้ <laughs> เพราะว่าบ่มีคนถ่ายให้เทใส่เลยอุ้ย เอาบาดนี้
เทน้ำมาเนี่ยน้ำเลย
เอา โอ้ย
โอ้น้ำมันเกี่ยวทองเลย
พออุ้ยบาดนี้เอา ในการครับบาดนี้
อันหม้อไฟเจ้าหันตา
หอมหอมหอมป๊อดเนื้อเปื่อยยุ่ยๆเลยครับผม ผมสิซั่วเด้อครับบาดทีนี้ครับสิเฮ็ดเป็นแบบซั่วครับผมครับ เอาก็ใส่ผงชูรสก่อนอันดับแรก
เดี๋ยวชั่วแบบนั้นชั่วใช่ดี
ซั่วใส่นี่ก่อนแล้วเราจังใส่หม้อไฟ ครับ ผงชูรสลงไปจักหน่อยครับผมเพราะว่าตอนนั้นเรายังบ่ได้ใส่ผงชูรส เอาจักหน่อยพอครับผม มันสิแซ่บเกิน ข้าวคั่วครับผม
เตรียมหม้อไว้
นี่อันนี้เฮ็ดหม้อไฟเนาะอุ้ยเนาะ
มันห่อ
หม้อไฟ
กินแซ
เดี๋ยว่เราใส่ซั่วก่อน
บๆ
สูตรซั่วก่อนมื้อนี้ เอาข้าวคั่วครับผม ซั่วนี่ต้องมีข้าวคั่วครับผม
เอาช้อนตักเอา
ได้แล้ว นี่ครับ ข้าวคั่วผงชูรสพริกป่นครับผม โอเคใส่เลยอุ้ยใส่เลย
คือคนนี้โหยหาเลยคน
เอาพอมันสีเผ็ดหลายบาทนี้น้ำปลาบาทนี้ น้ำปลาลงไปครับผม เดี๋ยวข้าวใส่หลายครับแล้วเรายังซิมเบิ่งอีกรอบหนึ่งซะก่อน มะนาวลงไปยักหน่อยครับผม
ใส่แล้วบอก
ใส่แล้วอุ้ย มะนาวลงไปยักหน่อย บาทนี้แล้วก็ ผักแพรวนี่ครับที่เด็ดคือผักแพรว ซอยมุนๆจักหน่อยครับผม นี่ละซั่ว ต้นหอมครับผม ใส่ลงไป ต้นหอมแล้วก็ นี่ มาบาดนี้ข้นบาดนี้ คาลนคาลนเบิ่งครับอ๋อได้กินข้าวคั่วมากับบักพริกป่นนี่ก็ สุดยอดแล้วยายบ่กินซิมน้ำกันบ่ยาย
บ่ยายกินแกงอันนั้น
บ่ยายกินแกงมันบ่แกงมันใส่จีรอโอ้
โอ้ใครสิซื้อ
เราข่าวจวดเข้าไป
ใครสิซื้ออยู่บ่150จ้ะ หม้อนี่
โอ้บ่ขายเด้อ150นี่ <laughs> เอ้ย
นะ
เราข่าวจวด
นี่ครับผม คักๆแล้วนี่ ได้การแล้วนี่ครับ ต้มซั่วปลาไหล
เดี๋ยวชิมน้ำมันก่อน
เอาซิมมาดูเว้ยซิมมาดูเป็นอะไรครับ
ชิมน้ำมันก่อนเนาะ ที่รสชาติมันครับ
เป็นไร สุดยอดบอกให้เฮาซิมแน่
ยอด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 แล้ว
ซิมมึงดู
ผมพอดีความรำนะ มันหอมข้าวคั่วก็ทับแค่ใส่
น้ำปลาจังหน่อยบ่
น้ำปลากัน
น้ำปลาจังหน่อยเนาะ
พริกพอดีเลยพริก
พริกพอดีแล้วอ้าวบาทนี้ ได้การโลดบาทนี้ ต้มซั่วปลาไหล อุ้ยนี่ครับ ใส่หม้อไฟเฮาบาทนี้ใส่ถ่านแล้วบ่อุ้ย
เดี๋ยวเอา
อ๋อ
อันนี้ใส่แล้วก่อนแล้วเอาทานเลยไม่เอา
อ่ะ โอเคครับผม
นะ
เอาขึ้นหม้อบาทนี้ครับ เอาแบบเป็นคดๆเลยนะอุ้ยเนาะ อุ้ยใส่มัน
เอาอีกเอาอีก
สุดยอดสุดยอด เออ ใส่มันกินได้เพราะว่าเหยื่อเฮาใส่แยกเฮาบ่ได้ใส่รวมหั่นน่ะยายกับตุ่มในตุ่มนะ นี่
เงินดี
บดได้บดครับกระดูกมันแต่ว่าผมบดบ่ได้น้ำไผ่ละแข็ง <laughs> ใส่หม้อแล้วก็เติม ไฟเติมถ่านเข้าไปครับผมบาดนี้ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง ในการสดมันสิฮ้อนตลอดเนาะอุ้ยเนาะ คักเลยนี่ครับ โอ้ย สุดยอดละปีนี้ได้กินต้มเอี่ยนนี่
เป็นผู้มักเขาก็โอ้ยอยากมันเด้
แม่นครับผมขออภัยสำหรับคนที่บ่กินน้ำครับผมแต่ว่ามันเป็น อาหารพื้นบ้านเนาะยายเนาะ อาหารพื้นบ้าน
ประมาณนี้ฮะโอ้
ภาคอีสาน
นี่กินเดียนคือทอดโป้งแล้ว
เออแม่นแม่นขึ้นฮอดไอ้โป้งเรามักแท้ๆได้นี่ต้มนี่นะ
มา
ผม โอ้เดี๋ยวโทรหาเราก่อนยังซองโตเด้อค่ะอยากมากินพร้อมไอ้ค้านว่าสิ เอาไว้ขัวเนาะขัวปันเรากินกับไอ้ค้านยังสองโตให้เพิ่นมักตัววะ ครับไอ้ค้านกับบ่มักกินปานใดได้แต่มักเห็ด ข้าเห็ดเอียนนี่ปะขัวโลดได้แต่กินสองสามคำเท่านั้นเพิ่นนะ
เที่ยว
เอาเทเลยอุ้ยเทเลย
โอ้เตรียมก็พอดี
พอดี ปานตวงมาเอาใส่ถ่านบานี้ ปิดหม้อมันก่อนยังใส่ บานี้โอ้ยสดฮ้อนๆบานี้เดี๋ยวเติมถ่านครับผมบานี้ นี่ไปเติมถ่านบานี้
หม้อเย็นโลก
ได้การครับผมวันนี้อยู่กับครัวอุ้ยชอบนะครับผมครัวบ้านๆครับผม อุ้ยเติมถ่านใส่ก่อน
ครัวบ้านๆ
เติมถ่านใส่ครับผมนี่ละ ฮ้อนแบบสดฮ้อนเรื่อยๆเนาะอุ้ยเนาะนี่ครับผม สุดยอด นั่งกินอยู่ทงหน้ามึงเด้ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วนี่คักขนาดแล้วนี่ครับ เอาโอเคครับผมรอชิมไปน้ำกันครับผม ก่อนกินแนวแซ่บๆมันก็ต้องมีแนวแก้ข้าวจักน้อย
ผักมาเด้
เฮ้ย มาบาททีนี้ครับผม
เอาจานไปลานซะก่อนไปทานกันกินที่หลัง
อุ้ย อุ้ยตักไข่แล้วครับเอาตักให้อุ้ยให้อุ้ยให้อุ้ยบาทนี้ อ๋อสุดยอดสุดยอด
มือข้างซ้ายได้ดิ
ครับยายบีขวดมีบ่ยาย
นี่ตู้เย็น
บ่เดี๋ยวเฮาลงไปเอานี่ครับ
มือข้างซ้ายได้อยาก
ผมเฮ็ดแจ่วใส่นี่เฮ็ดแจ่วใส่ถ้าไผมักแจ่วก็ตักแจ่วใส่พร้อม
เอาจิ้มเลยจิ้มเลยเอาพอเนี่ย
นี่ครับผม
จิ้มเลยจะเลย
เดี๋ยวไปเอาบีคมมาใส่เอาอุ้ยลองเทสเบิ่งก่อนดูเอาแบบ อุ้ยเทสไปแล้วรอบหนึ่งเนาะให้อุ้ยกินโชว์เลยกินเลยอุ้ยกินโชว์เลย โอ้คำแม่นยังหนุ่มนี่ยำเลยเนาะอุ้ยกระดูกมันนี่เนาะ
หามเบาไว้เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้ยกลืนน้ำลายหลัดเลยวะ โอ้บ่เป่าเลย <laughs> สุดยอด <laughs> บ่เป่าเลย
โอ้ยขึ้นฮอดผู้อยู่ไกลเด้
<laughs> แน่นอน
ตบมือดี
ผู้มักผู้อยู่ไกลขึ้นฮอดดิ
คนมากินปลาไหลเนาะอุ้ยเนาะเอาครับชิมเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวเฮ็ดแจ่วขมมาก่อนบัดนี้เอาบีขมมาใส่แจ่วก่อน เอาชิมนะแม่ผู้พันตึงชิมนะแม่ครับ
เอาชิมเอาซ้อนจับเลย
ชิม เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เอาจับซ้อนเลย
มีซ่อนเนี่ย
จับซ้อนเลยจะตายออก
อย่าจับแต่แก้วหลายชิมกับเนี่ย
ให้เขาดูไหน ตักเลยชิม
รับคนสุดท้ายแล้ว
เอาชิมนี่
เอาตักในจานนั่นเลยนะชิมในจานนั่นนะ นี่ที่ท้ายเอาให้เห็นแบบคนเขาเบิ่งเขาจะนู่กินมันแซ่บๆเลยว่ะ
<laughs>
ชมผู้พันเลยเนี่ย
โอ้
เขาช้อน
ครับผม
ไป
เขาจะค้ำก่อนผมก็ได้
โอ้เลย
เจอบักซองเศร้าเข้าไปโบกหนึ่งห้อนท้องแล้ว
จำ
เอา
คนอยากกิน
พริกแก้วคมเนี่ย
จำแจ่วคมก่อนเนาะอุ้ยเนาะ
โตกินข้าวใส่ได้ตึง
ถึงเขา
สด
บ่ต้องง่วงคอยดอก
<laughs> ครับ
ยกมือข้างซ้าย
คนนำ
จริงๆก้อนนี้ มันปฏิแห้งไว้หมอน้อยเนาะ
น้ำนิดหน่อย
โอ้
ใส่แจ่วจักหน่อยครับผม
ยอดแล้วยอด
ใส่แจ่วจักหน่อย สดบัดที่นี้ เบิ่งครับมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยู่ไกลผู้อยู่แดนไกลผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยผู้อยู่ต่างประเทศ มา แซ่บๆนำกัน ครับ
ได้ชมรายการอย่างเนื้อขึ้นฮอดกัน
บอกผู้คนตึง
แซ่บแซ่บแซ่บครับผม แซ่บพี่น้องเอ้ย
บ้านใด
มาเด้อครับผม ผู้ใด <coughs> บ่กินก็ขออภัยนำหลายๆ
กินอยู่
<coughs> นี่ครับ หมดเมือง บอกเลยครับสุดยอดแล้วอุ้ยเนาะ
ผู้ท่าดูได้เลย
ได้ครับ นี่ ครับโอ้ยังห่อนควันสดๆอยู่ มาน้องมี่มาทันพอดีครับผมนี่ครับผม
กินข้าวเหนียวกับที่ข้าว
มากินข้าวน้ำกันครับแซ่บๆน้ำกันครับผม ผมใส่กับอุ้ยไปละ2 ตัวแล้ว <laughs> โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับกับเมนูแซ่บๆเดี๋ยวให้มี่กินซิมจะคำก่อนมี่เอาลูก แซ่บๆจะคำ ข้าวจ้ำแจ่วแล้วก็เด็กข้าวปลาที่นี่ นี่
ไม่หิวแล้ว
เพิ่งดูมาเจอน้องมี่ดนแล้วครับในคลิปกำลังไปซุ่มเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ครับช่วงนี้กำลังหาขาดองอยู่ <laughs> โอเคครับผม
อันนี้พิเศษอันนี้เนี่ย นี่ฮะ
โอ้ไอเหียนจะได้ป้อนหม้อเหียนนี่โพดแล้วป้อนโอ้
ยอดเลย
<laughs> เอาบายบายมี่บาย
ครับ
เอาใส่ นี่เข่าตามมาทีนี้
เฮ้ยข้าว
แซ่บเนาะ แซ่บในได้ต้มเองมาติ <laughs> โอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับกลับเข้ามาในบ้านครับผม เจ้าของพื้นที่อุ้ยสอบแซ่บๆอีกแล
นี่ นอกขี่รถไถ้นี่
วนี่
ขับรถไถเนี่ย
พวน ถ้าเบิ่งคลิปไอเหียนขับรถไถได้บัดทีนี้